และในที่สุด อัปเดตนี้ก็น่าจะมาถึงผมว่า ไม่รู้สิบอสตัวใหม่น่าจะมาหรือยังยังไม่มาเพราะว่ายังไม่ถึงช่วงท้ายปีเลยนะครับ ปีนี้มีอะไรที่น่าสนใจนะครับก็คืออุทิศทางทิศทางเหนือนะครับเอาเราอย่าเพิ่งไปไกลกันทิศทางเหนือดีกว่าครับเรามาดู อีเวนท์ที่มันเข้ามาก่อนดีกว่าล่าค่าหัวเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนแต่ก่อนเนี่ยล่าค่าหัวเนี่ยเราต้องไปกดมั้ง เราต้องไปกดเหมือนกับว่ามัน เราต้องไปกดแล้วเราก็ต้องวิ่งอ้อมแมปแล้วก็รางวัลมันก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับวิ่งวิ่งวนไปส่วนมากมันก็ไม่ค่อยได้อะไรมากนักสักเท่าไหร่นะครับอยู่ แล้วก็ยกเลิกอะไรสเปรย์ สำหรับ ยกเลิกสเปรย์สำหรับ skin มอเตอร์ไซค์ก็คือไม่ต้องไปสะสมแล้ว เราได้ skin ตัวไหนมาก็เอามาใส่เลยไม่ต้องแบบไปหาสีสเปรย์มาแล้วแล้วก็ลดจำนวนสเปรย์ที่จะพ่นใส่หีบลงแล้วก็มีเพิ่มสเปรย์น่าสนใจฮะผมน่าจะเอาสเปรย์ที่มันหายากๆเนี่ยไปลง แต่ถ้าได้แค่มาแค่เศษเหล็กเนี่ยผมก็ต้องคิดอยู่แล้วว่า ต้องสมควรเอาลงไหมเนี่ยหรือว่าเก็บไว้ใช้จะเป็นกระป๋องสีเราลองดูก่อนว่าสีพวกนี้ที่มันต่างกันรางวัลได้เยอะไหม มันก็เป็นความจริงอะนะ แต่ว่าอันนี้ 5% เลยเหรอ 5% ก็มีโอกาสได้เล็กน้อยเท่านั้นแหละครับแต่ว่า ถ้ามันเยอะเกินไปก็น่าจะคล้ายๆกับเศษกระป๋องอะ เป็นแบบกระป๋องเหมือนกับผมเลยถ้ามีเยอะเนี่ยผมก็โอ้ย เอามารีไซเคิลทิ้งครับประมาณนี้ ไม่ต้องใช้สีในการพ่นเลย โหเจ๋งเราไม่ต้องใช้สีแล้วครับมันลบออกไปหมดแล้ว <laughs> นี่สินะรถคันนี้เลย ที่ฉันอยากได้ แต่ผมว่าไม่น่ามีเยอะเกินไปอ่ะก็เอามาใช้ได้โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ชาตินี้ใช้จะหมดง่ายไหมเนี่ย คุณดูนี่สิครับ ราคาเนี่ยก็อยู่ที่1กระป๋องเท่านั้นนะครับ1กระป๋องกับ1กระป๋องเลยชาตินี้จะหมดตอนไหน <laughs> เฮ้ย ผมทาสีได้หมดทุกสีเลยนี่หว่าอันนี้ก็คือกล่องธรรมดาสีเขียวไปเลย ผมทาได้ทุกสีเลย วันนี้เพิ่งได้มานะได้มาหลังจากที่ช่วงบ่ายเลยติดงานนะครับ <laughs> โอ้ เรียกว่ายังไม่ได้ลุยกับเขาเลยนะครับ สังเวียนละ อยากท้าเลย มาเริ่มกันก่อนเลยเขาบอกว่าให้รับบูธเบียร์ก่อนที่จะเข้าไปสู้ในสังเวียน สังเวียนมีหลากหลายระดับอู้ สังเวียนเปลี่ยนไปแล้วเหรอ ทำไมมันกลายเป็นแบบนี้ได้อะ อันนี้คืออะไรอุปกรณ์เสริมกำลังก็คือเซตนี้ทั้งตัว โอ้โห มันเหมือนกับแบบทดสอบชุมชนเลย มีแค่ตัวเดียว เอาเลย เอาเลยแล้วเอ้ย ตัวนี้เราตีถอยหลังได้เนี่ย โอ้ my god นั่นแหละ <laughs> เออ รับรางวัลจากบูธเบียร์ อู้ กล่องนี้มีอะไรเอ่ย รับประกันของหายากกับหายากพิเศษนะครับ แบบไม่จำกัดเลยแหละ สู้ได้แบบไม่จำกัดเลยต้องแบบไม่จำกัดนะเฮ้ย ถ้าแบบจำกัดเนี่ย โอ้โห วันละสามเนี่ยก็ยากอยู่นะแต่ถ้าวันละสามละสี่เนี่ย โอ้ วันละไม่จำกัดเลยก็ยิ่งดีอ่ะ เอาแบบนั้นเลย เหมือนกับเรา กับฟาร์มตัวนี้อ่ะ ฟาร์มเลเวลตัวนี้อ่ะ อีกนิดเดียวนะผมก็ได้แบบสไนเปอร์มาแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ เอารับรางวัลก่อน รับรางวัลก่อนจากเคซี่หญิงอ่ะ มันน่าจะสู้ได้สามครั้ง กิ่งทองใบหยก <laughs> เหมือนในละครเลย โอ้ เป็นเหมือนกับคู่รักกันเลยอ่ะ คู่รักสู้ฟัดกันเลย กิ่งทองใบหยก จอมสูบโลหิต อันนี้คือแม่มด แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวพุ่งพิษ เฮ้ย มีสกิลที่ เฮ้ย เฮ้ย พูดเป็นเล่นไป สกิล เฮ้ย สกิลเจ๋งกว่าที่ผมคิดไว้นะเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้มันเหมือนกับว่า ไม่นะ ผัวกู เอาแล้วครับ <laughs> เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ผมชอบแบบนี้เว้ย มันมีลูกเล่นดีฮะ เนี่ยนะ กิ่งทองใบหยก เฮ้ย ผมเครียดแค้นมากเลยนะ ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย แต่ว่าเป็นสกิลที่ผมไม่เคยเห็นนะ ที่มันโดดไปโดดมา เออ ตัวนั้นก็เป็นกิ้งก่านะครับ มา เรามาลองกันอีกรอบดีกว่า ลองไม่ได้แล้ว ซะที่ไหนล่ะ กิ่งทองใบหยก ตายแน่ แกตายแน่ สงสัยต้องฆ่าลูซี่ควักก่อน <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวตัวนี้มันไม่เป็นอะไรเลย มันไม่มีความโกรธอะไรเลยนะสัก เล็งเล็งเล็งเออนั่นแหละเล็ง แล้วมันก็จะขวดแบบนี้2 ครั้ง3 ครั้งเลยเหรอ4 ครั้ง อ๋อรอกระโดด กระโดดมาแล้วก็วิ่ง ฉันจับจังหวะแกได้แล้ว อย่างน้อยก็ต้องมีปืนนั่นแหละครับ ลองดู ชุดเกราะลอบสังหาร ถ้าเราโดนแม่มดตีจะเกิดอะไรขึ้น โอเคมันซ่อนแล้วเกิดอะไรขึ้น รับลวงพลาง เอาอีกแล้ว โอ้มันตีแล้วเลือดมันเพิ่มเว้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วตุ้มเอาแล้วเอาแล้ว ตุ้ม ตุ้มไม่ได้กินฉันหรอกนะ เรียบร้อยเอา <laughs> ไม่ได้กินจริงๆด้วย ไม่ไหวแล้วแบบหมดผมว่าฝนตกมันเริ่มหนักแล้ว โอเคสรุปว่าก็ พอได้ <laughs> เฮ้ยเจ๋งดีฮะมี skill ที่เจ๋งดีผมไม่ได้เจออะไรที่มันเจ๋งๆแบบนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับ มันก็เป็นสังเวียนที่ดูเจ๋งดีดูเดือดดีนะครับไม่มีลูกกระจอกมากวนใจแล้วผมชอบมาก เราสู้บอสกับบอสแบบแฟร์ๆเลย มันเล่นได้วันละ3จริงๆครับโอ้ไม่ต่างจากชุมชนเลยเล่นได้วันละ3เท่านั้น แต่ว่าของรางวัลก็มันเป็นคนละแบบผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกันแล้วล่ะมันเป็นคนละแบบกันนะครับ รางวัลที่คุ้มค่าที่สุดคืออะไรเอ่ย